แม้ว่าตอนนี้ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาจะมีข้อยุติในเรื่องของการหยุดยิง แต่เรามาไล่เรียงกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม เพราะความจริงเนี่ยเงื่อนไขมันก็คือตั้งแต่ช่วงหลังเที่ยงคืนที่ผ่านมาใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าพอถึงเงื่อนเวลาในการหยุดยิง มันไม่หยุดอะค่ะ กัมพูชาก็ยิงใส่เราไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ใช่ครับละเมิดข้อตกลงอย่างชัดเจนหลายคนบอกว่าไม่แปลกใจนะครับเพราะที่ผ่านมากัมพูชานั้นก็เชื่อไม่ค่อยจะได้อยู่แล้วพูดอย่างทำอย่างมาหลายเหตุการณ์แล้วนะครับทีนี้เราไปดูก่อนจะถึงเวลาเที่ยงคืนว่าเกิดอะไรกันขึ้นที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นนาทีที่เกิดการสู้รบกันแบบหนักหน่วงที่สุด
ค่ะ ดุเดือดมาก
นับตั้งแต่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะแล้วหลังจากนั้นที่หลังเที่ยงคืนก็ค่อยๆเงียบเสียงปืนลง
ค่ะ
แต่กัมพูชาก็ยังคงใช้ลักษณะซุ่มโจมตียิงปืนทั้งเล็กทั้งใหญ่วิถีโค้งวิถีไกลเข้ามาในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นที่ตอน 3 ทุ่มครับคุณผู้ชมมีรายงานว่ากัมพูชาเสริมกำลังเข้าพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวครับ 21:40 น.กัมพูชายิงถล่มจู่โจมพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมและปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์คือว่ากันง่ายๆเนี่ยกัมพูชาต้องการจะยึดเอาตาเมืองธมกับตาควายให้ได้นะครับก่อนเส้นตายภายในเที่ยงคืนแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปนะครับทหารไทยยึด2พื้นที่นี้เอาไว้ได้เป็นผลสำเร็จสุดยอดมากครับ 21:40 น.กัมพูชายิงถล่มจู่โจมตาเมืองธมตาควายเสร็จแล้ว 21:55 น.ปรากฏว่ามีการรายงานเข้ามาครับว่ามีหน่วยรบพิเศษที่ชื่อว่า BHQ หรือว่าหน่วยองครักษ์ฮุนเซนจำนวนถึง4กองร้อยรุกคืบเข้ามาปราสาทตาควายเพื่อเผชิญหน้ากับหน่วยรบพิเศษกรมทหารราบที่31รักษาพระองค์หรือว่าร.31 รอนะครับสำหรับ BHQ หรือว่าองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนเนี่ยนะครับปกติจะเอาไว้คุ้มกันฮุนเซนรอบนี้ว่ากันว่าทหารกัมพูชาเหมือนกับหมดหน้าตักละถึงขนาดต้องเอากองกำลังจากส่วนกลางพิทักษ์ฮุนเซนเนี่ยมาสู้รบตามแนวชายแดนนะครับ5 ทุ่มกัมพูชาเคลื่อนย้ายระบบแบบ PHL 03 ครับที่บอกว่ามีวิถียิงไกลกว่า130 กิโลเมตรจากที่ตั้งปกติเข้าประจำการพื้นที่การรบ5จังหวัดฝ่ายไทยก็เลยส่งเครื่องบินขับไล่ F16 ครับไล่ทิ้งบอมให้สิ้นซากตัดเส้นทางส่งกำลังสนับสนุนแล้วก็จุดตั้งปืนใหญ่ของกัมพูชา 23:15 น.หรืออีก45 นาทีก่อนถึงเส้นตายของการหยุดยิงทั้งสองฝั่งมีการเปิดฉากสู้รบกันอย่างดุเดือดแต่ไทยนั้นจะได้เปรียบมากกว่าเพราะมีการโจมตีทางภาคพื้นแล้วก็ทางอากาศยานนะครับ 5 ทุ่มครึ่งมีรายงานว่าพลเอกสไรดึกซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชาในฐานะผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่3แล้วก็เป็นคนใกล้ชิดของฮุนเซน เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะเรียกว่าเป็นบิ๊กนายพลเสียชีวิตอย่างเป็นทางการคนที่2แล้วนะครับของประเทศกัมพูชา จากนั้น 23 นาฬิกา 50 นาทีเรียกว่าเป็น 10 นาทีสุดท้ายจริงๆทหารไทยยังคงปักหลักยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินสุดกำลังเพราะว่าเขมรเนี่ยก็พยายามที่จะใช้ 10 นาทีสุดท้ายช่วงชิงดินแดนของเราไปเป็นของเขา 24 นาฬิกาหยุดยิงระฆังดังแล้วนะครับแต่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยนะครับตามรายงานบอกว่าก็ยังคงยิงเข้ามาในประเทศไทยเป็นระยะระยะเพราะหลังจากเที่ยงคืนย่างเข้าสู่วันใหม่ทหารกัมพูชามันไม่หยุดยิงอีกแล้วเชื่อถือไม่ได้อีกแล้วละเมิดข้อตกลงอีกแล้วครับตีหนึ่งออกลาดตระเวนรอบภูมะเขือใช้อาวุธวิถีโค้งโจมตีเข้ามาใส่ทหารฝ่ายไทยครับจากนั้นเกิดการปะทะกันอย่างเป็นระลอกระลอกตั้งแต่ช่วงตี 5ถึง 9 โมงเช้าไล่ตั้งแต่ช่องอานม้าซัมแต่แล้วก็ช่องตาเท่าครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยในฐานะโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาสบทกนะคะแถลงผลการประชุมว่าจากข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชาในเวลา 24 นาฬิกาที่ผ่านมาไทยยืนยันปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดหยุดยิงในทุกๆพื้นที่ตามข้อตกลงที่ให้คำมั่นสัญญาแต่หลังจากเลยเวลากำหนดหยุดยิงไทยได้พิสูจน์ทราบเลยค่ะว่ากัมพูชานี่แหละใช้อาวุธจริงยิงเข้ามาในเขตประเทศไทยอย่างต่อเนื่องในหลายจุดด้วยถือเป็นการกระทำที่จงใจละเมิดข้อตกลงและทำลายความเชื่อมั่นที่มีต่อกันในฐานะประเทศเพื่อนบ้านทำให้ฝ่ายไทยมีความจำเป็นต้องใช้มาตรการตอบโต้หรือว่าโต้กลับภายใต้สิทธิการป้องกันตนเองตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศฝ่ายไทยไม่ได้ใช้กำลังเพื่อรุกรานนะคะแต่ใช้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและความปลอดภัยของประชาชนนอกจากนี้ค่ะยังปรากฏทราบว่าฝ่ายกัมพูชาใช้โบราณสถานเป็นโล่กำบังอีกต่างหากซึ่งจุดนี้ถือเป็นการละเมิดพันธกรณีคุ้มครองทางวัฒนธรรมของสหประชาชาติภายใต้อนุสัญญาของยูเนสโกนะคะซึ่งเหล่านี้เนี่ยปรากฏชัดเลยว่าการละเมิดไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงที่ให้กันไว้สบทก.ขอประณามการกระทำของกัมพูชาค่ะ นอกจากนี้นะคะโฆษกสบทก.ได้สรุปสถานการณ์ปะทะระหว่างไทยกัมพูชาตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ก็คือ 29 กรกฎาคมว่าประเทศไทยของเรากองทัพไทยของเราสามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมด 11 พื้นที่ด้วยกันนะคะประกอบไปด้วยภูมะเขือช่องอานม้าปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายแนวเขตแดนช่องบกปราสาทโดนตวนสัตตโสมช่องจอมช่องสายตะกูพระวิหารแล้วก็พรานยาวค่ะ
นี่ได้ถึง 11 พื้นที่คือถ้าคุณผู้ชมฟังจากข่าวที่ผมเล่าให้ฟังแล้วก็ต่อเนื่องด้วยคุณรพีพันธ์เนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงเอาว่าประมาณสักครึ่งชั่วโมงสุดท้าย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขมรเนี่ยนะครับคือบ้าคลั่งสุดขีดแล้วนะครับอยากเข้าไปยึดพื้นที่ปราสาทตาควายแล้วก็ปราสาทตาเมืองทมอย่างหนักวินาทีนั้นแหละครับที่เราสูญเสียทหารกล้าเพิ่มเติม ทำให้เรามีทหารพลีชีพเนี่ยเพิ่มเติมคืนเดียวอีกประมาณ3รายนะครับทำให้ยอดสูญเสียณขณะนี้เป็น15นายต้องขอสดุดีขอคารวะแด่ทหารกล้าที่ปกปักอธิปไตยของประเทศไทยทุกตารางนิ้วไม่ให้สูญเสียไปกับกัมพูชาสำหรับเจ้าหน้าที่ทหารที่พลีชีพในการปะทะรอบนี้นะครับยืนยันแล้วว่า15นายแต่ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกนับร้อยนายนะครับที่ต้องรักษาตัวคนแรกครับผู้พลีชีพก็คือ10
ค่ะ
ตรีกองประจำการวรัญชิตยวงสุวรรณสังกัดกรมทหารราบที่13ท่านที่2 สิบเอกกฤษดาน้อยโคตรสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่6ท่านที่3 สิบเอกจิรายุสิงห์อ้นสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่6ท่านที่4ครับสิบเอกนพดลบุญเลิศสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่6ท่านที่5จ่าสิบเอกธวัชชัย บุสภาสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่106กรมทหารปืนใหญ่ที่6ท่านที่6สิบโทสราวุธนามสวัสดิ์สังกัดกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่8ท่านที่7สิบเอกจิรายุทธอินทุมานสังกัดกองพันจู่โจมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษท่านที่8พลทหารยานพัฒน์โคตรสาขาสังกัดกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่3ท่านที่9สิบเอกอมรินทร์ผาสุขสังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่23ท่านที่10จ่าสิบเอกอโนไทยป้องแก้วสังกัดกองพันปฏิบัติกรมพิเศษกรมรบพิเศษที่3ท่านที่11พลทหารศิรวิทย์พินโยสุขสังกัดกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่8ท่านที่12จ่าสิบเอกธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้ายสังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่3ท่านที่13จ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธสังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่8ท่านที่14พลทหารธีรยุทธ์กระจ่างทองสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่2กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่2และคนสุดท้ายท่านที่15ครับสิบโทต่อพงพันดวงสังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่16ทั้งนี้ขอสดุดีแด่กำลังพลผู้เสียชีวิตและยืนยันจะดูแลสิทธิสวัสดิการครอบครัวทายาทของทหารกล้าเหล่านี้ให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและความเสียสละของทหารทุกนายครับ
15 วีรบุรุษนะคะที่สละชีพเพื่อชาติและเพื่อประชาชนคนไทยคุณผู้ชมท่ามกลางคืนสุดท้ายของการเจรจาไทยกัมพูชาขีดเส้น 24 นาฬิกาของค่ำคืนที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์หรือร.31 ยอมแลก 5 นาทีสุดท้ายก่อนถึงเส้นตายหยุดยิงค่ะยืนประจันหน้ากับผู้รุกรานเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยแบบถวายชีวิตได้มาด้วยชัยชนะเหนือปราสาทตาควายนะคะ ยอมตายดีกว่าเป็นทาสคือคำสัตย์จากเหล่าทหารกล้าแห่งกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตามรายงานบอกว่าเที่ยงคืน 20 นาทีทหารไทยสามารถยึดปราสาทตาควายคืนได้แล้วโดยทหารร.31 ลุกออกจากบังเกอร์ลุยต่อหน้าข้าศึกพร้อมตะโกนลั่นกูร.31 ขอแลกเพื่อแสดงถึงจิตวิญญาณนักรบและความมุ่งมั่นในการปกป้องผืนแผ่นดินไทยการรบครั้งนี้มุ่งตีกำลังศัตรูแล้วก็ยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญคืนนะคะซึ่งนั่นก็คือปราสาทตาควายถือเป็นจุดที่มีความสำคัญทั้งในแง่ยุทธศาสตร์และสัญลักษณ์แห่งอธิปไตยไทยการปฏิบัติการยึดคืนปราสาทตาควายประสบความสำเร็จแต่ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียมีกำลังพลของร.31 รอ.ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งจากการต่อสู้ที่เข้มข้น อย่างไรก็ตามค่ะความกล้าหาญและความเสียสละของทหารในหน่วยนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจและย้ำถึงความมุ่งมั่นของกองทัพบกไทยในการรักษาอธิปไตยยืนแลกจนวินาทีสุดท้าย กราบหัวจิตหัวใจร.31 รอ.จนได้ชัยชนะที่ปราสาทตาควายวีรกรรมของพวกท่านจะเป็นตำนานนี้ให้ลูกหลานสืบไปขอบคุณทหารทุกนายที่ร่วมรบจากหัวใจของคนไทยทุกคนค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับไม่แต่เพียงแต่3เหล่าทัพนะครับยังมีหน่วยรบที่ช่วยกันปกป้องผืนแผ่นดินไทยมาตั้งแต่วันแรกของการสู้ศึกนั่นก็คือตำรวจตระเวนชายแดนหรือที่เราเรียกว่าตชด.นั่นแหละครับร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่มิให้ใครมาย่ำยีแผ่นดินไทยตชด.ร่วมกันต่อสู้ต่อต้านผู้รุกรานไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวด้วยความกล้าหาญและสง่างามทหารพรานนักรบชุดดำที่อยู่แนวหน้าเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพไทยร่วมทำงานกับตชด.รบปกป้องแผ่นดินตั้งแต่การปะทะครั้งแรกขอขอบคุณทหารพรานและก็ตำรวจตระเวนชายแดนทุกนายครับที่ยืนหยัดขับไล่ผู้รุกรานแล้วก็รักษาผืนแผ่นดินเอาไว้ให้กับคนไทยนอกจากพี่ๆทหารแล้วชาวไทยต้องขอขอบพระคุณบุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลอสม.และจิตอาสาทุกท่านที่ร่วมกันทำงานอย่างหนักทั้งวันทั้งคืนเพื่อดูแลรักษาประชาชนและกองทัพความดีความเสียสละของท่านจะอยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดไปพร้อมกับติดแฮชแท็กนะครับไปถึงทหารพรานนักรบชุดดำตำรวจชุดเขียวหมวกเบเร่ดำบุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลอสม.จิตอาสานักรบเพื่อผืนแผ่นดินไทยนักรบชายแดนนักรบแถวหน้าขอบคุณในความเสียสละเพื่อประชาชนไทยปกป้องอธิปไตยไทยสดุดีทหารกล้าทุกนายนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กย้ำไม่เปลี่ยนแปลงก็คือกัมพูชายิงก่อนไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดครับ
ค่ะ